ครับปัจจุบันของเราเนี่ยหลายๆประเทศกำลังประสบปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนนะครับและยังมีปัญหาของเรื่องสัตว์ป่าสูญพันธุ์อีกด้วย ซึ่งวิดีโอที่พวกท่านได้เห็นไปข้างต้นนะครับ เป็นตัวอย่างการใช้นวัตกรรมของเรา โดยหลักการการทำงานของมันเนี่ยก็คือเรานะครับจะส่งสัญญาณดาวเทียมที่ใช้จากคลื่นวิทยุ เราจะส่งสัญญาณนะครับไปที่ตัวรับบนโลก เสร็จแล้วนะครับเราจะส่งสัญญาณแบบ SMS ครับไปหาผู้บุกรุก และสัญญาณแบบ EMS นะครับไปยังเจ้าหน้าที่ พร้อมระบุตำแหน่งของผู้บุกรุกด้วยครับ โดยระบบนี้ของเราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วครับ โดยสามารถใช้งานได้แบบทั่วโลกครับ ตามเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือว่า SDG เป้าหมายที่ 15 ว่าด้วยการปกป้องฟื้นฟู และสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน ผมเสนอโปรเจกต์นี้ในราคา 8,840 ล้านบาท พวกคุณสนใจมาร่วมโปรเจกต์นี้กับผมไหมครับ
แล้วโปรเจกต์ระดับโลกแบบนี้อยากจะทราบว่า Key Partner มีอะไรบ้างคะ
แน่นอนครับเรามี Key Partner ซึ่งเป็นบริษัท Mu Space เพื่อผลิตดาวเทียม NASA แล้วก็ยังมีนักวิจัยของด้านสิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่า และนักวิจัยด้านอวกาศทั้งหมดนี้เป็น Key Partner ของเราครับ
เป็นไอเดียที่ดีนะ
อืมงั้นเดี๋ยวพวกเราติดต่อไปทีหลังนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ร่วมรับฟังโปรเจกต์ของพวกเรา Conolophus Marthea ครับ